If you finish unload ครับ โอเค If you finish unload ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ เรา EP นี้เรามาอยู่กันที่สนาม 333 นะฮะวันนี้มีนัดกับจานแคทนะครับ นี้เราจะมา รีวิวตัวนี้เลยนะฮะ Kimber นะฮะ Stainless นะฮะตัวนี้ Target 2 นะครับ ขนาด .45 ACP นะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ฮะกระบอกนี้เลยนะฮะ แต่งเต็มนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวให้จานแคท แนะนำเลยนะฮะว่ากระบอกนี้ทำอะไรไปบ้างนะฮะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองทดสอบยิงกันในสนามนะโอเคจานแคทครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยเพื่อนๆตัวนี้นะ Kimber Stainless นะฮะตัวนี้ Target 2 นะครับตัวนี้ทำอะไรไปบ้างพี่แคท
ครับ คือเจ้าของเขาไม่อยากให้ปรับแต่งอะไรมากมายนะครับก็คือด้วยคุณสมบัติของ
ครับ
1911 มันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่เขาอยากให้มันดีเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับความสวยงามนะครับ
ครับ
หลักๆก็ความสวยงามของเขาอย่างเช่นเขาทำ
นะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนี่
ครับ ผิวสีนะครับ อันนี้คือทำ PVD มาครับ อันนี้
PVD นะครับที่เป็นสีทองทองคือ
ครับผม
PVD หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ศูนย์หน้านี่คือเปลี่ยน หรือมันมาอย่างนี้อยู่แล้วเปลี่ยนอ๋อ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ครับ
อ่ะโอเค
พวกนี้ก็คือใส่หลังอ่อนนี่ปกติครับ
หลังอ่อน ครับ
หลังอ่อนนี้ปรับนิดนึงครับ
ครับ
แค่กดหลังอ่อนแล้วก็ให้สมอล็อกเข็มให้มัน ให้เข็มพุ่งได้
อ่ะโอเคครับ
ไอเนี่ย นิด อิสระ
อิสระอ่ะโอเค
ครับผม แล้วก็เพิ่มบอแม็กแล้วก็ทำสีครับ
เพิ่ม บอแม็กนะครับประกับ
ครับผม
G10
ครับผม
เนาะชุดลั่นไกอ่ะจานแคท
ชุดลั่นไกของผมทำไกก็คือลดในส่วนที่มันเสียดสีฮะ คือ
อ๋อคือใช้ไกเดิม
ถ้าบ้านๆเราก็เรียก ครับ ขัดเงาอะไรพวกนี้ฮะ
ขัดลื่นขัดลื่น
ขัดลื่น ขัดลื่น
อ่ะใช่
ขัดให้เงาแล้วมันจะลื่นนะฮะ
อ่ะ
แล้วก็ลบเหลี่ยมของคือปืนกระบอกนี้ใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เวลา เรายิงไปเนี่ยฮะไอ้พวก
คาเมลเฮ้ยคาเมา
เป็นวัสดุของเขาเองนะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ของ
อ๋อ
สไลด์กับโครงปืนนะฮะหรือเข็มแทงชนวนไกนะครับมันจะมีคมอ่ะ
ครับ อื
ถ้าเราได้ถอดออกมาเนี่ย
ม
เราลูบดูนะฮะมันจะมีคม
ก็คือมันเสียดสีกันจนคม
ใช่ครับ คมแล้วไอ้พวกนี้เราก็ขัดลื่น
อ่ะ ลบเหลี่ยมมันขัดลื่น
ออกให้หมดนะครับก็คือ
อืม
เราใช้มานานนะครับแต่ถ้าปืนใหม่ก็
ครับ
ถ้าเป็นปืนใหม่ผมแนะนำ
ครับ
ถอดดูแล้วก็ขัดลื่นก็จะช่วยได้เยอะนะครับกระบอกนี้ไม่ได้ทำอะไรมากครับ
ครับครับ ครับ
นิดหน่อยครับฝีมือยังไม่ถึงมั้งครับ
นิดหน่อย ครับ
<laughs> แต่ก็ยังถือว่าโอเคครับ
ใครจะให้จานแคทปรับแต่ง 1911 ก็มาหาจานแคทที่สนาม 333 รังสิตได้นะฮะ สำหรับ 1911เนาะเพื่อนๆครับ
ครับผม น่าจะดูอาการมากกว่าครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เน้นเดิมๆ
คงจะไม่ถึงเทพ ครับผม
เน้นเดิมปรับแต่งนิดหน่อยขัดลื่น
เพราะว่า 1911ไกลนี้ถ้าเราไอ้เนี่ยมันเบาอยู่แล้วฮะ
ใช่ใช่ไกซิงเกิลเบามาก
ครับผม
เนาะ แต่เดี๋ยวเราตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทำผิวนะฮะปรับแต่งขัดลื่นไกนะฮะเปลี่ยนศูนย์นะฮะใส่บ่อแล้วก็ประกับนะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็โอเคแล้วก็มีคอมตัวนี้นะฮะใส่เพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆนะ
อันนี้แต่งความสวยงามครับ ครับผม แต่งความสวยงาม
แต่ก็ได้หล่ออยู่
ครับผม
ได้หล่ออยู่นะฮะเนี่ย ดูมันดูแบบยาวขึ้น เนาะยาวขึ้นก็ดูสวยขึ้น
ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูเพื่อนๆนะว่า feel เป็นยังไงบ้างนะไปเพื่อนจานแคทนะครับวันนี้จะมาลองปืน
Kimber ครับ
Kimber
.45 Kimber
Stainless นะฮะตัวนี้ Target 2 นะฮะ
ครับ ครับ
Modify แบบเต็มที่เลยนะฮะตัวนี้ทำผิว PVD มาด้วย รายละเอียดก็ที่กล่าวไว้ข้างต้นเลยนะเพื่อนๆนี้จะทดลองยิงดูว่าเป็นไงบ้างนะหูตาครับเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคปืนเคลียร์ครับ เฮ้ยมันลื่นมากเลยมันใช้ทำผิวอะไรมาพี่แคท
ทำผิว PVD ครับเกรดcutting
เป็น
tool ครับ
โอ้ถึงว่า
อันนี้คือ
ไม่มีรอย
ไม่มีรอยนะครับ
ว่ะสุดยอดสุดยอด
เช็ดออกได้
ครับ
น่าจะเป็นรอยสีแม็กถลอกเลย
ทนด้วยทนด้วยไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวขอพี่แคทลองหน่อยสัก 4-5 นัด เป็นไงมั่งตัวนี้มันช่วยได้เยอะไหมพี่แคทคอม
ได้ครับ ช่วยได้เยอะนะฮะเพราะว่าแก๊สมันจะขึ้นข้างบนนะ
เนี่ยเพื่อนๆนี่
แต่มันก็ไม่ดีเท่าของโอเพนนะฮะ
ใช่ใช่มันสู้ open ไม่ได้เพราะว่า
ครับผม
open มันเจาะที่ลำด้วยเนาะ
ครับ
โอเค
ก็พอช่วยได้ครับเพราะว่ามันถ่วงน้ำหนักด้านหน้าด้วย แต่ว่าในแข่ง IDPA ใช้ไม่ได้นะครับ
ใช่ลงกล่องไม่ได้เพื่อนๆ
อันนี้เราติดมาเพื่อความสวยงามเฉยๆครับ
<laughs> ลงกล่องไม่ได้ถ้าจะลงก็ต้องถอดออก
ครับผม
อ่ะโอเค
ครับ
มาเดี๋ยว ยืมพี่แคทลองหน่อยเพื่อนเดี๋ยวเราลองตัวนี้เลย Kimber Target 2 เนาะ .45 ACP นะครับตัวนี้สวยงามมากเพื่อนๆทำเต็มเลยกระบอกนี้ เดี๋ยวผม จัดเต็มเลยนะฮะ9นัดนะครับใส่แบบฟูลเลยนะฮะในแม็ก8นะฮะ
กระสุน
safe นะครับ safe เรียบร้อยนะฮะในแม็กอีก8นะฮะเป็น9ครับ โอเคครับพร้อม อยู่สูงเนาะพี่แคนเนาะ
สูงครับ
เดี๋ยวลองมันเหลืออีก4นัดนะฮะเดี๋ยวลองยิงให้เร็วดูอีกนิดนึงนะฮะ โอเคพร้อม If you finish unload นะครับ โอเคปืนเคลียร์นะฮะ โอเคครับค้างสไลด์ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ อยู่หมด หลุดโซน A ไป2นัด อันนี้กลุ่มตอนแรกเนาะผมยังไม่ชินศูนย์กลุ่มดีนะฮะ4นัดอยู่ตรงนี้นะฮะไม่เกินประมาณไม่เกินนิ้ว อันนี้ก็ยิงเร่งจังหวะขึ้นไปนะฮะหลุดไป B 2นัดโอเค ก็ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะสำหรับปืน 1911 นะฮะที่มีอยู่นะฮะเอามา ปรึกษากับจานแคทก็ได้นะฮะที่สนาม333รังสิตนะฮะก็ฝาก จานแคทไว้อีกท่านหนึ่งนะฮะสำหรับการปรับแต่ง 1911 เนาะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ถามไถ่กันมาได้นะฮะ EP นี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะฮะวันนี้สุดยอดมาก Kimber 1911 ขอบคุณครับ อันนี้จ่าต่ายขอลอง Kimber ด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองยิงดูเนาะ
ครับ
โอเค4นัดบรรจุครับผม
บรรจุ
โอเค if you finish unload ครับ โอเคค้างสไลด์หน่อย <laughs> ค้างยาก โอเคปืนเคลียร์ครับ โอ้กลุ่มดีกลุ่มดีดีครับกลุ่มดี นี่4นัดโอเค ของเขาดีจริง
ครับ
ปืนเทพ
สวยนะครับ สวยด้วยครับ
สวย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  สากรสะเทือนอีกแล้วครับ <laughs> กู้สากร
อีแม่ขายคุ้ยให้แน่
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ